อุ้ย
เฮ้ย
ลุงตรงนี้บรรยากาศดีมาก
เดี๋ยวเราไปดูตรงนี้กันโอ้โหทุกคนใครว่าบรรยากาศดีบ้างครับกดบวกหนึ่งมาหน่อยกดบวกหนึ่งมาหน่อยนี่เห็นไหมบรรยากาศคาเฟ่นะทุกคนนะใครชอบแบบนี้บ้างครับกดบวกหนึ่งมาให้หน่อยอยู่ที่ชลบุรีนะครับเนี่ยพาทุกคนไปดูโซนห้องแอร์นะนี่อยู่ข้างหน้านี้
มีเบเกอรี่น้ำลุง
เฮ้ย
ใส่หวาน
เดี๋ยวไปดูนะบรรยากาศโอ้โหอันนี้เป็นโซนห้องแอร์นะทุกคนนะโอ้ยเข้ามาแบบเย็นฉ่ำเลยอะ
โซนของโปรดฉัน
ป๊าดเอดีน่าโอ้สวรรค์เอดีน่าเลยได้นี่
อุ้ยบราวนี่อุ้ยน่ากินทั้งนั้นเลยไอศครีม homemade
เป็นเจลาโต้
กะแลมของมักผู้ใด
กะแลมกะแลม
อะไรมีช็อกโกแลตอีก
นี่เด็กช็อกโกแลตเจลาโต้
นี่ใครสายหวานนะตู้นี้ต้องจัดเลย
เขาเล็งมาแล้ว1 2 3 4 5
เอาเบิร์ดแซกกัน <laughs> นี่ครับชอบนะเขามีหลายโซนให้นั่งเล่นนะมีโซนที่แบบ outdoor แล้วก็ indoor นะครับข้างนอกก็จะเป็นต้นไม้ร่มรื่นมาก
นี่ เห็นป่าพร้อมนี่
นี่ไงปลาอยู่ตรงนี้เลย
มีบ่อปลาตรงนี้ด้วย
บอกเป็นหยังดอ
บ่เป็นหยังดอก
<laughs> โอ้โหดู
ชีสเค้กมันบ่นี่
อันนี้เป็นเค้กโอริโอนะครับทุกคนนะอีกชิ้นหนึ่งนะเขาจะเป็นราสเบอร์รี่ชีสเค้กนะครับหวานๆเลยหุยยังไม่พอยังไม่พอนี่
นี่มาอีกแล้วเค้กส้ม
จะเป็นบราวนี่ค่ะ จะเสิร์ฟคู่กับ
อุ้ย
welcome drink นะ
อุ้ย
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 คะ
อุ้ย
โอ้เดี๋ยวผมดูขอดูอันนี้หน่อยทุกคนอันนี้คือบราวนี่นะทุกคนนะฉ่ำๆเลยใครว่าบราวนี่น่ากินกดบวกหนึ่งมาเลยครับโอ
เมนูผลไม้ปั่นค่ะเสิร์ฟเป็นลูกแบบนี้เลย
้ อันนี้คือ
สับปะรดปั่นเขาขอบใจเฮ้าเขาพาเข้ามา
สับปะรด ขอบใจให้ยังบ่
พอใจให้ฟ้าเข้ามานะ
เอ้ ย
หักบ่ หักซ้ำใด
นี่ <laughs> นี่ครับ
อันนี้น้ำมะพร้าวปั่นค่ะเสิร์ฟเป็นลูกๆเลยนะ
โอ้โห
ที่นี่เขามีผลไม้ปั่นนะคะแล้วก็เสิร์ฟเป็นลูกๆเลยนะคะอันนี้มะพร้าวปั่นอุ้ยของผู้ไหน
นี่นะ อุ้ย
เมนอยู่บ่ของโตอยู่บ่
อุ้ย โอ้ยนี่เอาเองนะลองซิมเบิ้งซิมเบิ้ง โอ้ยเป็นยังไง
แซ่บ
แซ่บ
เธอคือบ่ใส่หลอดดูดเอาเลย
มันไม่ทันใจนะ
นี่หลอด
โอ้เป็นยังไงฟินว่าให้จักคะแนน
ไข่พันคะแนน
1,000 คะแนนโอ้
ว่าเป็นคนชอบแตงโม
อ๋อดูดเลย
เสิร์ฟเป็นลูกเลยอ่ะ
ใช่อลังการมากทุกอย่างเลย
ใช่
นี่เดี๋ยวให้ดูน้ำมะพร้าวดาวก็มาเป็นลูกเลย
มาเป็นลูก
แล้วก็นี่น้ำสับปะรด
สับปะรดก็มาเป็นลูก
อยากกิน
เอ้ยเอาลองมึงลองมึง
เมนูโปรดของเอดินาพิซซ่าพอนะมันสิแซ่บคือตำบักฮวงบ่เนาะ
เอ้ ย เป็นยังไงอุ้ย
อีหลีบอกเขาซิมมึงเนี่ย
อุ้ย
อีหลี
อุ้ย
อีหลีบอก
แซ่บ
แซ่บโอ้
แต่ว่า
แป้งนุ่มมากเลยและบางกรอบ
อุ้ย แววตาเขาว้าวมากเอาพี่เบียร์พี่ไผ่ลองกินเลย พี่เบียร์เลยพี่เบียร์เอ้ยพี่ไผ่เอาเลย
เลย
ฝั่งนี้นั่งดูแบบ
เอาดาวนี่มาลองอันนี้อยากให้
เมนูนี้คือชาเขียวมะนาวค่ะทุกคนแล้วดูน้ำแข็งเขาเสิร์ฟแบบมีชาเขียวใช่
นี่ครับ เป็นสีนะ ผมสงสัยน้ำแข็งนี่ทำยังไงมันออกเป็นสีเนี่ยอ๋อเป็นชาข้างในเป็นชาด้วยโอ้ ดูนะทุกคนนะใครว่าน่ากินบ้างครับกดบวกหนึ่งมาหน่อยนี่
อุ้ยน่ากินมาก
อลังมากชาเขียวมะนาวแล้วทุกคนนะ
ชอบนะการเสิร์ฟแบบนี้คือแบบเอามาให้เราแล้วเทเองอ่ะมันจะรู้สึกแบบเราอยากกินตอนไหนเราก็เทกินได้เลยอ่ะ
โอ้โห อุ้ยใครมาร้านนี้ต้องห้ามพลาดเลยนะชานะเติมน้ำมะนาวนี่เดี๋ยวมาลองชิมดู โอ
เพราะตอนกินข้างล่างมันเข้ม
้ยดูแล้วก็คนหน่อยนึงผิดด้านเมื่อดาวหลอดอะ <laughs> แล้วก็ว่าอยู่ใครว่าน่ากินบ้างครับกดบวกหนึ่งมาหน่อย
เออชอบจริงนะเนี่ย
มาลองชิมดู
เฮ้ย
เป็นยังไง
ดีมาก
มัน fresh ใช่ไหม fresh
สดชื่นเลยไหม
คือตอนแรกคิดว่ามันจะเปรี้ยวนะพอเทน้ำมะนาวลงไปหมดอ่ะมันลงตัวมากเลยอ่ะ
มันเข้ากันเหรอ
เข้ากันมากเลยสดชื่นมาก
พิซซ่าแซ่บเลยเนาะ
นี่ช่างมีกับพิซซ่า
กินอันนี้นะบ่กินบราวนี่หรอกเนาะ
บอ
บ้า กินทั้งพิซซ่ากินทั้งบราวนี่กินทั้งแตงโม
เขาแนะนำเลยแหละไปอยากมาห้านนี่แหละเขามีทุกอย่างให้เลย
บอ บอ
ถึกใจบ่ร้านนี่
ทึกใจ
เฮาอยู่ร้านใดนี่
เอา
บ่หูซื้อ
บอ ติดอ่าง
อยู่ใสอยู่ใส
อยู่ใส่ผมบอ
อยู่ชลบุรี
เออ
ใครจะพามาก็มาแวะได้เลย
อาหารเต็ม10ให้เท่าใดอยู่นี่นี่
1,200
เต็ม10ให้1,200เลยโอ้ ของชอบที่ลูกน้ำบักนัดสับปะรด
นี่
นี่
เวลาไปดำน้ำแล้วขึ้นมามันต้องกินน้ำสับปะรด
สดชื่นเนาะ
กินกาแฟดำครับไม่ใส่นมไม่ใส่น้ำตาล
เฮ้ย
โอ้หรือจะกินแบบนั้นบ่นี่
เฮ้ยดาวเธอลองซิมเบิงเขาว่าเธอหมักเอาลองเบิง
เอ้า เฮามักอีหยังที่สุดของบ่
จะ healthy นิดนึง
บางอย่าง
มักเธอนั่นล่ะ
เมื่อคืนก็ไม่ได้นอน กำลังบอกแม่อยู่ให้นอนเยอะ
อุ้ยแน่บ่เห็นหยังเลยแม่เอดีน่านี่
เป็นอย่าง
ในสายตามีแต่เธอไง
โอ้สดหมากเลยโอ้สดหมากเลย เอามักนัดใส่
ว่า เป็นไง มากกว่า
ๆตรงนี้มันจะมี
สดชื่นมาก
เห็นไหมนี่ดาวชอบรสนี้
เฮ้ยเหมือนเรากินแบบสับปะรดแบบ
เป็นลูกเลยแล้วก็เนื้อฉ่ำๆ
ชิ้นๆเลยนะ นี่เขาก็มีชิ้นให้ด้วย
นี่อุ้ยนี่อันนี้ไฮไลท์ของที่นี่เลย
เมนูโปรดของดาวค่ะเค้กส้ม
นี
แล้วก็เครปเค้ก
่ มาลองชิมคำนี้ดู เป็นไง
อร่อยมาก
เอาเลยแม่เอาเลยนี่เดี๋ยวให้ดูอันนี้ นี
โอ้ยอันนี้ก็ชอบอันนี้ก็ชอบ
่ Red Velvet กับอะไรนะ
เค้กมะพร้าว
มะพร้าว
หอมหอมหอม
นี่
เฮ้ย มันไม่หวานมากหวานกำลังดีอร่อยมากสำหรับเรานะ เค้กมะพร้าวก็อร่อย
เฮ้ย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  โอ้มันมี4ชิ้นดาวอันนึง
พี่ไผ่
แม่อันนึงพี่ไผ่อันนึงแล้วก็พี่เบียร์อันนึง
ครบ
ครบแล้วโอเคโอเคโอเค
ครบแล้ว เด็กหน่อยกินบ่ได้อันนี้นี่
มันขมมันขมเด็กน้อย
อ่า
กินได้
เอาเองนะลองชิมเบิ่งลองชิมเบิ่ง ลองชิมเบิ่งลองชิมเบิ่ง
เนี่ยลองตัวเนี้ย
เฮ้ ย โอ้ยเป็นเนื้อฝัดวะ อุ้ย
หุ้ยเดือดฟัดบอก
เป็นยังไง
แซ่บมากเลย
แซ่บมากเลยมักบราวนี่ป่ะ
แซ่บมาก
โอ้
มันเป็นเนื้อฝัดนะ นะทุกคนดู
ดูนี่ครับบราวนี่
แซ่บคือเอ็มน่าว่าตัวน่ะ
มาเดี๋ยวเรามาลองชิมบ้างนี่บอกเลยเห็นพี่เขาแนะนำมาตั้งแต่แรกเลยตอนที่เราเดินเข้ามาคือห้ามพลาด
ดูสีก็น่ากินแล้วอ่ะ
ค่าเรียนอนุบาลประถมมัธยม อนุบาลค่าเทอม
อุ้ยดาวอร่อยมาก
อร่อยจริง
ค่าเรียนปีละ100,000 เกือบแสน
ทุกคนผมบอกเลยนะ เค้กที่นี่เป็น homemade นะครับคือทำเองที่นี่หมดเลย
ใช่
ทำหลังร้านเนี่ยเลยเราอยากลองอันนี้
ไปนอนห้องแมวไหม
ราสเบอร์รี่
ชีสเค้ก
นี่เห็นไหม
อันนี้ของโปรด
พี่ไผ่ลอง
ของโปรด
อร่อยมาก
ของโปรดพี่
อร่อยมากจริง
คำใหญ่ๆนิดนึง
อร่อยมากอูดาวเธอต้องลอง เป็นไง อุ้ยดูหน้าก้อนฟิน <laughs> ฟินจริงเฮ้ยอันนี้อร่อยจริงใครแนะนำเลย
ฟินไหม
เฮ้ยอร่อยจริง
ใช่ไหม
เฮ้ยหอมเมื่อพอเหรอ
พ่อแม่หอมเมื่อเขาอยากหอมเมื่อแต่พี่ดาวกำลังหลุดหอมเมื่อ
บอเธอถือเธอหอ
บ่มี
ป้าจะอิ่มบ่อิ่ม อยากจะบอกว่าชุดที่ใส่มาวันแรกตอนนี้ใส่ไม่ได้แล้วนะคะ
พี่รีวะ
เนาะ
มันหัด มันหัด